สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวีในช่วงสเปคเด่นประจำเดือนธันวาคมปี 2558 กับงบประมาณ 23,000 โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าได้อะไรบ้างนะครับสำหรับงบ 23,000 เริ่มต้นที่ CPU กันก่อนเลย CPU ได้เป็น Intel Core i3 นะครับ Core i3 Skylake ใหม่ล่าสุดเลยเป็น CPU Gen 6 จากทาง Intel CPU ตัวนี้นะครับใช้กับเมนบอร์ด Socket LGA 1151 นะครับดังนั้นเอาไปใช้กับบอร์ดเก่าไม่ได้นะครับแล้วถามว่า Gen 6 Generation ที่ 6 มันคืออะไรนะครับคือ CPU ของ Intel เนี่ยมันจะนับเป็น Generation ไปก็คือเป็นรุ่นไปมันจะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับทุกปี 2 ปีมันก็จะเปลี่ยนที อย่างเช่นกล่องด้านขวาตัวนี้นะครับเป็น i7 4790 ตัวนี้เป็น CPU Gen 4 นะครับก็คือ ดูที่เลขมันนะครับเลข 4 หลักเนี่ยเลขตัวแรกคือบอก Gen นะครับอย่างเช่น 4790 ก็คือ Gen 4 ส่วนตัวนี้นะครับ 6106 ก็คือ Gen 6 นั่นเองอ่ะแล้วถามว่า Gen 5 มันไปไหนใช่ไหม Gen 4 แล้วมาโดดมา Gen 6 เลยนะครับ Gen 5 นะครับมันจะไปอยู่ในพวกโน้ตบุ๊กหรือว่าเครื่อง PC ที่ประกอบสำเร็จแล้วนะไม่มีขายแยกเป็นกล่องๆแบบนี้ ดังนั้นนะถ้าจะหา CPU Gen 5 แบบกล่องมันไม่มีนะครับมี Gen 4 แล้วก็ Gen 6 เลย CPU ตัวนี้นะครับไอ้นี้ไม่เกี่ยวนะ i7 มันไม่ได้ราคานี้นะครับ CPU ตัวนี้นะครับ i3 6001 ราคา 4,590 บาท ทุกคนดูกันมาสักพักหนึ่งแล้วอาจจะสงสัยว่าลำโพงพังหรือไมค์พังหรืออะไรพังหรือเปล่าเสียงมันเปลี่ยนไปใช่ไหม ไม่ครับ แค่ปลาเป็นหวัดครับ <laughs> ปลาเป็นหวัดแล้วก็มาอัดเสียงนะครับ ก็เสียงก็เลยออกมาอย่างนี้นะครับ CPU จบไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็น เมนบอร์ดนะครับหรือว่า Motherboard ของเรานั่นเองนะครับ Motherboard ที่เลือกใช้ตอนนี้ก็จะเป็น Gigabyte นะครับในรุ่น H170N-WIFI นะครับบอร์ดตัวนี้แน่นอนครับ CPU เป็น Skylake นะครับ Socket 1151 ก็ต้องเลือกใช้บอร์ดที่เป็น Socket 1151 เหมือนกันนะครับบอร์ดตัวนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยบอร์ดเล็กมันไม่แพงเหรอบอร์ดตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 4,290 บาทนะครับสำหรับในมวลหมู่บอร์ด Skylake ทั้งหมดเนี่ยที่เป็น Socket 1151 เนี่ยตัวนี้ถือว่าถูกแล้วนะครับแล้วที่ผมเอาตัวนี้มาเพราะว่าฟีเจอร์นะมันครบเลยอย่างเช่นตรงนี้นะครับมี wireless AC นะครับคือมีการ์ด Wi-Fi ในตัวนั่นเองนะครับใครประกอบคอมไปบอกว่าบอร์ดตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวเลยนะไม่ต้องซื้อการ์ด USB ไม่ต้องซื้อนู่นนี่มาต่อเพิ่มต่อ wireless ได้เลยนะครับแล้วก็มี USB Type C แล้วก็มีอะไรอีกมีสล็อต M2 นะครับมันอยู่สักอันหนึ่งตรงนี้ได้แหละนะครับอันนี้ up to 32 gigabit นะสล็อต M2 ก็คือสล็อตที่เอาไว้ใส่ SSD นั่นเองมันเร็วกว่าแบบ SATA มากนะครับบอร์ดตัวนี้ก็รองรับอ่ะเราถามว่าเฮ้ยอยากลดอ่ะมันถูกกว่านี้ได้ไหมอยากถูกกว่านี้อยากลดบอร์ดให้ต่ำกว่านี้ได้ครับแต่ลดไปยังไงผมก็ขอให้บอร์ดมันใช้แรม DDR4 นะครับเพราะว่า Skylake นะครับ มันออกมาพร้อมกับ DDR4 ก็ใช้มันซะนะครับ คือจริงๆ มันใช้ DDR3L ได้นะครับ เดี๋ยวมาพูดกันว่าทำไมยังไงถึงต้อง DDR4 ถ้าจะลดบอร์ดผมมีรุ่นหนึ่งแนะนำนะครับ ผมไปหามาแล้วมีขายในไทยนะครับ ฟีเจอร์ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็คือ MSI นะครับ H110M Pro VD ตัวนั้น ราคาอยู่ที่ 2,590 บาท แต่ตัวนั้นจะเป็นบอร์ด Micro ATX นะครับ ก็คือใหญ่กว่าบอร์ดตัวนี้ต้องเปลี่ยนเคสแล้วก็ supply มันรองรับแรม DDR4 ก็จริงแต่ฟีเจอร์พวกนี้ไม่มีเลย Wi-Fi USB Type C M.2 ไม่มีเลยนะครับ เป็นบอร์ดธรรมดาเลย ก็ลดได้ครับ แต่ยังไงแล้วผมก็เลือกตัวนี้เพราะว่ามันคุ้มที่สุดแล้วในงบประมาณนี้นะจะขยับขึ้นไปเล่นบอร์ด gaming ราคามันก็โดดไป 5-6 พันนู่นนะครับ จะไปเล่นบอร์ดธรรมดาที่ว่าเป็น DDR3 มันก็ไม่คุ้ม แล้วทีนี้มาถึงแรมของเราครับ แรมของเราทำไมผมบอกว่าให้ใช้ DDR4 ทำไมไม่ให้ใช้ DDR3 เพราะว่า Skylake นะครับไม่ได้ support DDR3 ตรงๆนะครับ ถ้าดูข้างกล่องของมันมันจะเขียนว่า เห็นไหมเอ่ย โฟกัสนิดนึง Support to Channel DDR4 DDR3 L Memory นะครับ ไม่ใช่ DDR3 ปกตินะครับ DDR3L คือ L คือ low voltage นะครับ ดังนั้น DDR3L เนี่ย ไฟมันจะน้อยกว่า DDR3 ปกตินะครับ ถามว่า DDR3 ปกติมันจะเขียนยังไงนะครับ มันจะเขียนอย่างนี้ครับ มีไหม นี่ครับ support to channel DDR3 memory นะครับ อันนี้คือรองรับ DDR3 ปกตินะครับ แต่ Skylake เนี่ย มันรองรับ DDR3L นะครับ มันไม่ได้รองรับ DDR3 ปกติ ดังนั้น DDR3L เนี่ย เราต้องซื้อใหม่แน่นอน เพราะว่าแรมที่เราใช้กับเครื่องเก่าๆเนี่ย ที่เป็น gen ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ก่อนที่จะมา gen 6 หรือเป็น AMD ก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็น DDR3 ธรรมดานะ มันไม่ใช่ DDR3L แล้วแรม DDR4 จะรอเรือทำไม แล้วแรม DDR4 เนี่ย มันไม่ได้แพงแล้วนะครับ แรมตัวนี้ที่ผมเลือกมาเป็น DDR4 ของ Kingston HyperX นะ8 GB bus 2133 ราคาแรมตัวนี้นะครับอยู่ที่ 2,390 บาทครับ เท่ากับ DDR3 เลยนะครับ ดังนั้นแรม DDR4 ไม่แพงแล้วนะครับ จะเล่น gen ใหม่สักทีเล่นแรม DDR4 เลยครับ ต่อมาการ์ดจอ เราไม่พูดอะไรมากนะครับ นกฮูก ASUS GeForce GTX 950 STRIX Gaming นะครับ การ์ดจอตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วในรายการกดดูตรงนี้ ได้นะครับ ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เกมสมัยนี้มันเล่นได้เกือบหมดแล้วนะครับ การ์ดตัวนี้บางเกมอาจจะต้องปรับ low ปรับ medium อยู่บ้าง แต่เกมที่ฮิตๆกันปรับ medium ปรับ high กันได้แล้วนะครับ ราคาการ์ดตัวนี้อยู่ที่ 6,090 บาทนะครับ การ์ดตัวนี้ 6,090 บาท ต่อมานะครับ power supply แน่นอนครับ เคสเรา ITX เราชอบของเล็ก power supply ก็ต้องเล็กตาม ตัวนี้นะเป็น Silverstone SFX 300 วัตต์นะครับ ไม่ใช่โรงหนังใน SFX เนี่ย supply ตัวนี้นะครับถูกเรียกกันติดปากว่า supply จิ๋วนั่นเอง ถามว่ามันจิ๋วอย่างเงี้ย 300 วัตต์อย่างเงี้ย จ่ายไฟพอเหรอ system ขนาดเนี้ยจ่ายไฟพอเหรอ คอยดูใน part 2ครับ บอกเลยว่าคอยดูใน part 2 supply ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,690 บาทนะครับถามว่าจะเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ครับ ถ้าบอกว่าจะลดงบนะครับ ไม่ต้องคิดไปไหนไกลครับ Corsair VS 450 ครับ ตัวนั้น 1,250 บาทลดงบได้ แต่ต้องเปลี่ยนเคสด้วยนะครับ ซึ่งเคสตัวนี้มันใส่ supply จิ๋วนะ มันใส่ supply ขนาดปกติไม่ได้ เคสที่ใช้นะครับ เคสที่ใช้ <coughs> i3 แล้ว i3 แล้ว เดี๋ยวสักพักจะ i7 นะครับ <coughs> เคสที่ใช้นะเป็น Silverstone SG05 Lite นะครับ เคสตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท ราคาเท่า N200 เลยนะครับ ถ้าบอกว่าเปลี่ยน supply เป็น Corsair VS 450 ถูกต้องไหม เปลี่ยนเคสเป็นไม่ต้องเดามั้งครับ Cooler Master N200 ครับ <laughs> ทั้งหมดรวมสเปคนี้นะ สเปคนี้ CPU i3 เนี่ย CPU i3 ตัวนี้ RAM ตัวนี้ชุดนี้เลย ชุดนี้แล้วรวมแล้วอยู่ที่ 22,930 บาท ถ้าบอกว่าจะเปลี่ยน 3 อย่างก็คือ Supply Mainboard เคสเนี่ย ถ้าบอกจะเปลี่ยน 3 อย่างเนี่ย งบมันจะไปเหลือ 27,790 บาท แต่ถามว่าแนะนำไหมไม่แนะนำนะครับ เคสมันจะใหญ่ไปเลย แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่แถมมากับเมนบอร์ด พวก Wi-Fi พวก M2 พวกอะไรมันจะหายไปเลย เครื่องนี้เล็กๆ น่ารักนะครับ เทียบขนาดกับ มือผมก็ได้ มือผมก็ใหญ่ อ่ะนี่เดี๋ยวผมหยิบ อะไรแถวนี้ให้ นี่นะครับ external hard disk เทียบกับขนาดเคส ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แต่มันประหยัดพื้นที่ไง ความแรงแบบนี้กล่องเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ สมัยนี้เขากำลังนิยมกัน อ่ะ และช่วงที่หลาย ๆ ท่านรอคอยก็ว่าได้ก็คือ how to จัดสายนะครับสำหรับเคสเล็ก ๆ แบบนี้ เดี๋ยว เหมือนผมลืมอะไรไปบางอย่างใช่ไหม เพราะมันไม่ได้วางไว้ไง hard disk ครับ hard disk ที่ผมเลือกมาในรอบนี้ ผมเลือกเป็น Seagate SSHD 1 TB มานะครับ ราคา SSHD ตัวนี้อยู่ที่ 2,390 บาทนะครับ ถามว่าเพิ่มมาคุ้มไหม ผมบอกเลยว่าคุ้มครับ เพราะราคาฮาร์ดดิสก์ปกติเนี่ยมันอยู่ประมาณ 1,900 ถึง 2,000 นะครับ ราคาร้านทั่วไปนะ 1,900 ถึง 2,000 นะครับสำหรับ1 TB แต่ตัวนี้นะเพิ่มมาประมาณ 400 นะครับ ได้ความแรงแบบกึ่งๆ SSD เลย ถ้าใครไม่รู้ว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ ดูรีวิวได้เหมือนเดิมครับ เคยรีวิวไปแล้วนะครับ Seagate SSHD นะครับ มาดูการจัดสายกันเคสนี้นะครับ สายทั้งหมดรวมอยู่ด้านหน้านี้นะครับ คือมัดเป็นมัดใหญ่มัดเดียวนะครับ จะเห็นว่าเนี่ย ตรงนี้ขึ้นมามัดรวม แล้วก็ขึ้น supply ถูกต้องไหม ตรงนี้ก็มัดมารวมกันขึ้น supply ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่ามันมีนกฮูกของเราอยู่ มัดรวมกันแล้วขึ้นไปหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จัดสายเคสนี้ไม่มีอะไรยากนะ เพราะว่า power supply มันไม่ใช่ power supply ปลาหมึกแท้นะครับ มันเป็นปลาหมึกเทียม เพราะว่าสายมันสั้นมันออกแบบมาสำหรับเคสเล็ก ๆ อยู่แล้วนะครับ สุดท้ายมาดู I/O หลังบอร์ดกันบ้างนะครับหลังเคส ช่อง power นะครับสวิตช์ปิดเปิด ช่องสำหรับต่อจอนะครับมี HDMI 1 พอร์ต DVI D เอ้ย DVI I 1 พอร์ต DVI D 1 พอร์ต Display port 1 พอร์ต อันนี้นะครับ อันนี้เป็นของเมนบอร์ดนะครับ HDMI ตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว เพราะเราใช้การ์ดจอนะครับ ก็มี USB 3 4 พอร์ตนะครับ แล้วก็มี USB 3 ที่เป็น Type C อีกพอร์ตหนึ่ง LAN 2 พอร์ต Audio นะครับ แล้วก็ช่องต่อเสา Wi-Fi 2 ช่อง เมาส์นะครับ PS2 อีก 1 ช่อง เมาส์หรือคีย์บอร์ดก็ได้สำหรับวันนี้นะครับ น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสเปคเด่นประจำเดือนไว้ธันวาคมปี 2558 part 1นะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อใน part 2สำหรับการ test ต่างๆ ว่ามันจะทำงานได้ไหมเล่นเกมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดือนนี้ผมเพิ่ม render วิดีโอเข้าไปด้วยนะครับสำหรับคนที่จะทำงาน เพราะว่าเดือนก่อนๆผมเพิ่ม Cinebench ไปแล้วเพิ่ม 3D Mark ไปแล้ว เดือนนี้ผมเพิ่ม Premiere Pro เข้าไปนะครับสำหรับคนทำงานตัดต่อนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ปลาสวรรค์ทีวี สวัสดีครับ